สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ มาดูวิธีปิดหน้าต่างเอกสารที่กำลังใช้งานอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะด้วยคีย์ลัดนะคะ ก็เป็นของ Word นะคะ อันนี้นะก็นี่นะคะมีอยู่หลาย document เลยนะคะ ปกติแล้วเราก็จะปิดด้วยการนำ document นั้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ปิด ด้วย เจ้าตัว ด้านมุมบนขวานะคะ นี่นะคะ ใน ส่วนบนนะคะที่เป็นกากบาท ทีนี้นี่นะคะก็จะใช้คำสั่งนะคะ Ctrl W นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นภาษาไทยนะนี่อันนี้เป็นที่มีขีดนะคะ เส้นใต้ตรงที่เป็นบันทึกนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ขีด ตัวนี้ที่แป้นนะคะก็คือ alternate นั่นเองนะคะ แล้วก็กดไปที่บอใบไม้นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นการกด บันทึกนะคะ ก่อนที่จะปิดหน้าต่างนั้นไปนะคะ ให้เรา เซฟงานนะคะ ก็ สามารถกด alternate แล้วก็บอใบไม้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการ บันทึกก่อนปิดนะคะ แล้วเขาก็ปิดนะ แล้วก็ เราจะปิดอีกวิธีหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแบบไม่บันทึกนะคะ ก็จะเรียกนะคะหน้าต่างขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ก็เป็น Ctrl W นะคะ ก็จะขึ้นนี่นะคะ ตัวที่ 2 นี้จะเป็นขีดที่สระไอนะคะ ก็เราก็กด alternate แล้วก็ไปที่แป้นตัว สระไอไม้มลายนะคะ ก็คือ W นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือปิดไปเลยนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดคลิก subscribe กดติดตามกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ